ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ติดตามทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่องเบล EUTC นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามีโอกาสได้เดินทางผ่านอำเภอกมลาไสยนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อยากเก็บภาพบรรยากาศนะครับสองข้างทางนะครับของอำเภอกมลาไสยนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มี เป็นบรรยากาศนะครับฝนตกเล็กน้อยนะครับขออภัยกับ ที่ปัดน้ำฝนด้วยนะครับ กมลาไสยนะครับเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีขนาดพื้นที่ทั้งหมดนะครับ 325.3 ตารางกิโลเมตรนะครับ อำเภอกมลาไสยนะครับมีประชากรทั้งหมดนะครับสำรวจปี 2563 นะครับ 68,714 คนนะครับ อำเภอกมลาไสยนะครับแบ่งพื้นที่การปกครองนะครับออกเป็น 8 ตำบลนะครับ 111 หมู่บ้านนะครับ ส่วนการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับของอำเภอกมลาไสยนะครับประกอบด้วยนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ 10 แห่งนะครับ ได้แก่ เทศบาลตำบลนะครับมีถึง 5 แห่งนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับมีอีก 5 แห่งนะครับสำหรับอำเภอกมลาไสยนะครับ ที่ตั้งและอาณาเขตนะครับของอำเภอกมลาไสยนะครับ อำเภอกมลาไสยนะครับ ตั้งอยู่ทิศใต้ของจังหวัดนะครับ มีอาณาเขตติดกับ เขตปกครองข้างเคียงดังต่อไปนี้นะครับ ทิศเหนือ ติดกับ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ และก็อำเภอดอนจานนะครับ ทิศตะวันออกนะครับติดกับอำเภอโพชัยนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับและอำเภอร่องคำนะครับ ทิศใต้นะครับติดกับอำเภอจางหานนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทิศตะวันตกนะครับติดกับอำเภอฆ้องชัยนะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับก็คือ เราอยู่ในตัวอำเภอกมลาไสยแล้วนะครับ เป็นอำเภอที่น่าอยู่มากๆเลยนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับได้แก่ 1 นะครับ พระธาตุยาคูนะครับ 2 เมืองฟ้าแดดสงยางนะครับ 3 เนินสาวเอนะครับ ประเพณีสำคัญนะครับประเพณีแข่งเรือยาวนะครับของอำเภอกมลาไสยนะครับ ชมบรรยากาศนะครับในตัวเมืองอำเภอกมลาไสยนะครับไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ท่านใดที่ มีข้อเสนอแนะนะครับหรืออยากจะแนะนำสถานที่ต่างๆนะครับที่ผมไม่ได้แนะนำนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ถ่ายบรรยากาศนะครับ สองข้างทาง ของอำเภอกมลาไสยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้กับช่อง Bell EUTC ด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับเราจะพาไปเที่ยวไปชมนะครับ บรรยากาศสองข้างทางนะครับ อำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ ให้ช่อง Bell EUTC ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็ชมบรรยากาศนะครับสองข้างทางไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Bell EUTC ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ